เป็นชาวสวนบ้าง ใครอยากมาปลูกบ้านแบบเนี้ยอ่ามีที่ของตัวเองราคาถูกๆ ไว้ปลูกต้นมงต้นไม้อย่างนี้นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ขออนุญาตอ้างอิงแปลงพี่ข้างๆเขาหน่อยละกันนะนี่สวยไหมเล่าปลูกกล้วยปลูกต้นสักปลูกอ่ามะม่วง ปลูกน้อยนาโอ้โหปลูกเต็มไปหมดเลยนี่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 มาปลูกบ้านหลังเล็ก ๆ อย่างนี้นี่เต็มไปหมดเลยนะครับนี่มีภูเขาด้วยนะเอาอย่างแจ่มอย่างสวยเลยนะครับ วันนี้ผมบอยสิทธิราชมาอยู่แปลงพี่เนติแกนี่แปลงที่ผมยืนอยู่เนี่ยผม อธิบายก่อนนะแปลงที่ผมยืนอยู่เนี่ยอยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนี่แต่นะแต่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  มองข้ามไปภูเขาลูกนู้นนี่ที่เห็นเนี่ยมีเจดีย์ขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าวัดเขากำแพงอยู่อู่ทองสุพรรณแปลว่าแปลงนี้ข้ามถนนก็ถึงอู่ทองสุพรรณแล้ว ถึงแม้จะอยู่เลาขวัญกาญจนบุรีก็จริงแต่มันใกล้กันมากห่างจากกรุงเทพก็ร้อยกว่ากิโลนิดๆเองนะครับ แปลงเนี้ยของพี่เนติแกนะบอกก่อนนะแกมีสองแปลงแกมาซื้อไว้เมื่อสองปีที่แล้วแปลงที่ผมยืนเนี่ยสองร้อยตารางวาแปลงเหยียบไปนิดนึงก็สองร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาแกขายแค่ สามแสนสามหมื่น เท่านั้นแหละคุดแดงด้วยนะ สามแสนสามหมื่น ถนนสาธารณะอยู่ข้างหน้าหันหน้าไปทางทิศเนี้ยคือทิศตะวันออกอ่าแกขายเพราะว่าพี่เนติเนี่ยจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศอเมริกาแกก็เลยขายนะครับแกมาซื้อไว้ตอนที่แกซื้อนี่ก็ก็อยู่ต่างประเทศนะนะครับแกเป็นคนไทยนี่แหละอยู่ต่างประเทศแล้วแกซื้อไว้แล้วแกต้องย้ายกลับแกก็เลยขายนะครับแปลงนี้นะสามแสนสามหมื่น สองร้อยตารางวาเนี่ยแกมีอะไรบ้างนะแกมีเสาไฟให้มีไฟฟ้าด้วยละไม่ใช่มีเฉพาะเสานะแกมีสายไฟมีเสาไฟมีพลังงานไฟฟ้ามีกระแสไฟฟ้ามีแรงดันไฟฟ้าให้หมดแปลว่าไฟฟ้าใช้ได้มีน้ำประปาให้นะไฟฟ้ามีประปามีแล้วแกล้อมรั้วไว้ให้ เนี่ยสามแสนสามหมื่น สองร้อยตารางวาแปลงนี้ใช่ไหมอันนู้นก็สามแสนสามหมื่นแปลว่าสองแปลงในรวมกันหนึ่งไร่หนึ่งไร่เนี่ยคูณสองนะครับสามแสนสามคูณสองเท่ากับหกแสนหกซื้อสองแปลงเดี๋ยวแกลดราคาให้อีกอ่าค่าโอนแกก็ออกให้นะแล้วแถวนี้น้ำไม่ท่วมสบายใจได้ไม่แหกตาไม่ย้อมแมวไม่พูดเพื่อขายไม่ท่วมก็คือไม่ท่วมแล้วราคาเป็นราคาพี่เขาโดยตรงเลยอ่าแกไม่ได้มาเท่าไหร่ตอนนี้ก็อยู่แข็งแกร่ง เขาเรียกว่าต้นไม้มันก็ขึ้นรกบ้างเดี๋ยวเอาเบอร์ให้เนี่ยให้ดูโชว์ก่อนแล้วดูเพื่อนบ้านดิมากันทั่วเลยนะทั่วกันปลูกบ้านกันเต็มไปหมด ว่างๆลองโทรหาพี่แกแล้วขับรถมาดูเอาแล้วกันอยากได้เบอร์พี่เขาไหมล่ะอ่ะอยากได้ก็จะบอกให้นะครับ นี่นะ เบอร์พี่เนติแกนะจดไหนแกเป็นผู้หญิงนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง อีกรอบหนึ่งเด้อ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง โทรไปคุยได้เลยอ่าสบายๆนะครับขับรถมาไม่ยากอยู่ในตลาดอยู่ในชุมชนเลยนะครับของกินของหาของใช้ไม่ยากนี่คือถนนทางเข้าสาธารณะนะนี่สาธารณะทางเข้าแล้วอยู่ในที่เราหันหน้าออกมาทางทิศตะวันออกอ่านี่ เห็นเสาไฟต้นนี้ไหมบางคนบอกอยากจะรู้คุณบอยสองร้อยตารางวามันแค่ไหน มันมีรั้วอยู่แล้วเสาไฟต้นนี้เห็นเบื้องหน้าท่านเนี่ยนะไปอยู่เนี่ยรอบรั้วหมดเลยนะมาสิ้นเขาเรียกว่าสิ้นสุดเขตตรงนี้ เสาไฟต้นนี้อ่านี่สองร้อยใครอยากหนึ่งไร่ก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับแต่สองร้อยผมว่าโอ้ใช้ได้แล้วนะครับสามแสนสาม แล้วออกค่าโอนให้ด้วยมีรั้วให้ด้วยมีน้ำมีไฟให้ด้วยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมาอยู่แล้วก็เตรียมตัดหญ้าหน่อย ถือว่าดินมันดีนะหญ้ามันถึงขนาดนี้นะถ้าดินมันไม่ดีหญ้ามันไม่ขึ้นขนาดนี้หรอกนะครับแล้วพี่แกไม่มีเวลามาดูแลด้วยดูเพื่อนบ้านดิอ่าดูเพื่อนบ้านฝั่งนู้นเพื่อนบ้านทั้งนั้นแหละแต่ต้นไม้มันบังทั้งนั้นแหละภูเขานี่ไม่รู้กี่ด้านเลยนะฝั่งนู้นก็มีปากทางเข้าผมนี่มีแต่ภูเขาไม่แต่ชุมชนทั้งนั้นเอาเบอร์พี่เนติเอาไปหน่อยแล้วกันนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่งอีกรอบหนึ่งนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับกับที่ดินแบบราคาคุ้มๆสองร้อยตารางวาคุดแดงอยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรียุติดูทองสุพรรณพูดซ้ำบางคนฟังไม่ทันนะครับสองร้อยตารางวาขายแค่ สามแสนสามหมื่น เท่านั้นอ่ะนี่นะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยปลูกบ้านได้สบายๆนะครับเดี๋ยวนี้โครงการหมู่บ้านจัดสรรก็ส่วนใหญ่ก็หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบตารางวาใช่ไหมแต่นี่สองร้อยตารางวา สามแสนกว่าบาท ไม่ยากหรอกบางคนอยากรู้อยู่ที่ไหนนะพิมพ์คำว่าวัดเขากำแพงวัดเขากำแพงก็อยู่ตรงนั้นน่ะที่บอกไปตอนแรกอ่ะ วัดเขากำแพงอู่ทองสุพรรณจับพิกัดเลยเดี๋ยวมันบอกเองอยู่ตรงไหนนะห่างจากตรงนู้นก็ประมาณสัก สองถึงสาม กิโลแค่นั้นแหละ อ่ะแต่ง่ายสุดโทรหาพี่เขานะให้พี่เขาส่งพิกัดให้ละกัน อ่ะวันนี้ผมบอยสิทธิ์นาคราชขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะโทรไปคุยกับพี่เขาดู ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับจะได้ที่ดินสวยๆอย่างนี้ไปครอบครองแล้วกันนะครับโฉนดลอยนะโฉนดอยู่ที่พี่เขาเนี่ยง่ายๆอยู่ในมือพี่เขาเนี่ยดูเช้าบ่ายโอนนะครับได้เลยสบายๆนะครับอ่ะขอบคุณมากขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วกันจากผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ